ต้นทูนหรือตูน คนใต้เรียกว่าออดิบ เป็นพืชที่ปลูกง่ายที่สุดในโลกชนิดหนึ่ง ใครๆก็ตาม ไม่มีคำว่ามือร้อนมือเย็น แค่เอาไปฝังลงดินที่มีความชื้น มันจะไม่มีวันตาย แต่ว่ามันก็เป็นพืชที่น่าสนใจตรงที่มันมีสารอาหารสูงมาก เป็นพืชที่มีรสชาติอร่อย น่าปลูกทีเดียว เวลาขยายพันธุ์เนี่ยมันง่าย คือที่โคนของมันก็จะมีรากมันยื่นออกไป พอรากยื่นออกไปไกลๆนิดหนึ่งมันจะเกิดเป็นต้นอ่อนๆ ต้นเล็กๆ โผล่ขึ้นมาจากปลายรากของมัน นี่คือส่วนที่เราสามารถที่จะเอาไปขยายปลูกต่อได้เลย ตรงไหนที่ดินดีๆ มันก็จะแตกหน่อออกไปได้เยอะ แล้วก็โตเร็วเป็นอย่างมาก มันโตเร็วอย่างไม่น่าเชื่อเลย ถ้ามีน้ำพอดินดี เราจะกินไม่เคยหมด นี่คือต้นอ่อนของมัน เราสามารถถอนขึ้นมาง่ายๆ อย่างนี้ได้เลย ขอให้มีรากติดมาด้วยอย่างเงี้ย ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว เอาไปปลูกได้เลย ที่ที่จะปลูกตรงไหนก็ได้ที่เรามีน้ำรดมันให้พอ หรือมีความชื้นให้มันพอ ง่ายๆก็คือเอาส่วนที่เป็นรากฝังลงไปในดิน แค่นั้นจบ อย่าให้มันแห้ง ตราบใดที่มันไม่แห้ง มันจะไม่มีวันตาย แต่เราอาจจะตายก่อนมันก็ได้ เพราะว่ามันจะแตกกอไปเรื่อยๆ ไม่มีวันสิ้นสุดตราบใดที่มีความชื้นอยู่ ในการเก็บกินเราจะต้องตัดหรือดึงเอาก้านที่ต่ำที่สุดออกมากินก่อนเสมอ แล้วก็ยอดบนบนมันก้านบนบนก็จะแตกเป็นยอดใหม่ไปเรื่อยๆ ก้านมันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เราก็จะเด็ดกินเรื่อยๆ อย่างไม่มีวันสิ้นสุดเช่นกัน เวลาจะกินก็คือเอามาลอก ลอกเอาเปลือกนอกๆออก เพราะว่าตรงนี้มันจะเหนียว กินลำบาก ฉะนั้นถ้าลอกออกแล้วมันจะเป็นเหมือนกับสายบัว ใครที่เคยกินแกงสายบัว ก็คงจะเข้าใจดีว่ากินยังไง อันนี้ก็ลอกเปลือกออกปุ๊บแล้วก็หัก มันก็จะเป็นเหมือนกับฟองน้ำที่มีอากาศเยอะข้างใน แต่ก็แปลกที่ว่ามันเหมือนฟองน้ำมาก แต่มันมีสารอาหารที่สูงมาก มีแคลเซียมอยู่ในต้นทูนเนี่ยใกล้เคียงกับนมมากทีเดียว แล้วก็มีวิตามินซีสูงด้วย ฉะนั้นต้นทูนปลูกง่าย สารอาหารเยอะ แล้วก็กินง่าย รสชาติดีมาก มันจึงเป็นพืชที่น่าปลูกที่สุด เพราะไม่ต้องใช้ยาเคมี ไม่ต้องใช้ปุ๋ย ไม่ต้องใช้อะไรเลย แค่มีความชื้นให้มันก็พอ หลังจากนั้นเราก็ต้องกินให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะกินได้ วิธีกินทูนที่ง่ายที่สุดก็คือกินดิบครับ เอามากินกับน้ำพริกได้อร่อยมาก อันนี้ผมกินกับซุปหน่อไม้ ข้าวเหนียวซุปหน่อไม้ และก็ทูน มันเป็นอาหารที่อร่อย อร่อยจริงๆ สุด สุดยอดของการกินทูนอีกอย่างหนึ่งก็คือแกงส้ม ไม่มีอะไรจะอร่อยเท่ากับต้นทูนแล้ว เวลาทำแกงส้มเนี่ยมันสุดยอดมาก นี่คือทูน แกงส้มปลากระบอก ไม่มีอะไรที่จะอร่อยเกินนี้ได้อีกแล้ว กินแล้วเนี่ยเราแทบจะเลียหม้อเลย มันอร่อยจริงๆ นอกจากเอามากินเป็นกับแก้ม กับน้ำพริกกับซุปหน่อไม้กับอะไรต่างๆแล้ว ต้นทูนยังสามารถที่จะเอาไปใส่ในสลัด เป็นอาหารแบบฝรั่งได้ มันจะรสชาติดีมากกับ Ranch Dressing หรือ Blue Cheese Dressing Dressing ก็ได้ ต้นทูนเนี่ยสิ่งที่จะต้องสังเกตก็คือใบมันจะต้องกลม ปลายใบจะต้องกลม ลักษณะนี้คือต้นทูน แต่ถ้าปลายใบแหลมแบบนี้ก็จะเป็นเผือก เผือกนี่กินลำต้นไม่ได้ เผือกบอนต่างๆ ปลายจะแหลม พวกที่ปลายแหลมเนี่ยกินไม่ได้ แต่ว่าต้นทูนปลายจะไม่แหลม มันจะกลม ฉะนั้นต้องดูให้ออกเข้าใจให้ดี เพราะถ้าผิดพลาดปุ๊บอาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลได้ เพราะบอนหรือเผือกกินแล้วจะคันคอ บางคนอาจจะแพ้รุนแรง อาจจะถึงตายได้เช่นกัน ไปขอต้นทูนจากคนอื่นมาปลูกต้องแน่ใจว่าเป็นต้นทูนจริงๆ ใบมนๆ ก้านมีแป้งขาวๆนิดหน่อย อันนี้แหละคือทูน ตูน หรือออดิบ แล้วแต่ใครจะเรียก มันเป็นพืชที่ปลูกง่ายที่สุด และก็กินได้ตลอดเวลา ต้องปลูกแล้วล่ะ